รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คชาภา Alright คชาภากูจะตามไปมูอยู่ที่ไหนก็จะบินไปสู่เรื่องราวความเป็นจริง but the is is true ไกลไกลแค่ไหนก็จะพาไปมูเพียงแค่ศรัทธาเออ พวกเราก็กลับมาเออเปิดประวัติของพุทธดังปรัชญาให้ความเชื่อหลังแล้วมาให้ประจักษ์ตาเออ คชาภาพาไปมูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปมูไกลไกลแค่ไหนก็จะบินไปมูคชาภาพาไปมู
สนับสนุนโดยสะสมเงินลงทุนกับ อาร์ เอ็ม เอฟ และ เอส เอส เอฟ จาก บี บี แอล เอ เอ็ม
คเนศจตุรถีเนี่ยเหมือนกับวันเกิดของพระพิฆเนศ
พระพิฆเนศเป็นครูขจัดอุปสรรค
ผมมีปัญหานี้นี่ช่วยเอาออกไป
ภาพจำมาจากความฝัน
ตัวท่านใหญ่มากมองลงมาแล้วก็ปุ๊บพระพิฆเนศตกมาอยู่ในมือ
วันนี้พี่อยากจะพาหนูมู
ทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น
คือพระพิฆเนศเป็นครูขจัดอุปสรรค
คิดอะไรก็จะได้ประสบความสำเร็จคิดอะไรไม่ออกก็ขอจากท่าน
เป็นเหมือน heart support อะค่ะ
ให้แบบประสบความสำเร็จในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือได้มา
สวัสดีครับคชาภาพาไปมูนะครับทุกวันเสาร์ห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับ
ท่านผู้ชมครับเราได้ตามมูเกี่ยวกับพระพิฆเนศกันมาหลายตอนและแน่นอนวันนี้มีคนร่วมมูกับเราตลอดทั้งเทปเดี๋ยวดูนะฮะเรากำลังอยู่ในงานถ้าสมมติจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนเป็นงาน Happy Birthday ของพระพิฆเนศ การบูชาพระพิฆเนศจริงๆให้รู้สึกว่าบูชาเหมือนญาติบูชาเหมือนเพื่อนและแน่นอนวันนี้แขกผู้เริ่มเดินทางกับเราฮะ
พี่นาสวัสดีค่ะพี่มดสวัสดีค่ะ
แอนนาแล้วก็เมย่าด้วยหล่อนแต่งตัวมาเต็มเลย
เต็มมากครับ
จริงๆครับพระพิฆเนศองค์ด้านหลังเราคุณเห็นไหมฮะ
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นเหมือนกับได้สร้างมาจากทรายแล้วจะอัญเชิญ ไปเรียกว่าลอยที่แม่น้ำเจ้าพระยาในวันพรุ่งนี้ นะครับซึ่งวันนี้เราจะเก็บภาพบรรยากาศหรือที่เขาเรียกว่าคเนศจตุรถี
เทศกาลคเนศจตุรถี เทศกาลประจำปีที่จัดขึ้นเพื่อสักการะบูชาพระพิฆเนศระยะเวลาประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด วัน โดยวันแรกตรงกับวันขึ้นสี่ค่ำและสิ้นสุดในวันอนันตจตุรทศีตรงกับวันขึ้นสิบสี่ค่ำ
เมื่อก่อนเนี้ยตัวมดดำเองเนี่ย เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่ได้มีงาน จะไปมูที่มุมไบ ประเทศอินเดีย ฉันไปตลอดตอนทาทายังดังๆสุดๆจะมีพระพิฆเนศองค์หนึ่งเนี่ยที่เขารวยที่สุดในโลกเป็นพระพิฆเนศที่มีเพชรเยอะที่สุดมีทองเยอะที่สุดที่ปูเน่ พระพิฆเนศทุกองค์เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ถ้าสมมติเทียบแล้วเนี่ยก็เหมือนรอยพระพุทธบาทของบ้านเรา ถ้าอย่างนั้นวันนี้ย้อนกลับไปสมัยเริ่มมูใหม่ๆมูกับพระพิฆเนศเราเดินทางไปที่มุมไบประเทศอินเดียกันฮะ
เทศกาลคเณศจตุรถีมีประวัติยาวนานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี และในแต่ละปีจะมีการจัดขบวนแห่และสักการะบูชาพระพิฆเนศอย่างยิ่งใหญ่ เทศกาลคเณศจตุรถีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจัดอยู่ที่เมืองมุมไบประเทศอินเดียมีการนำเทวรูปลงน้ำมากถึง หนึ่งแสนห้าพัน องค์ในทุกๆปี เพราะมีความเชื่อกันว่าเทวรูปดินและพระพิฆเนศที่ได้ละลายไปในสายน้ำนั้นจะกลับไปยังเขาไกรลาสเคียงคู่อยู่กับพระศิวะและพระปารวตี เรียกพิธีนี้ว่าคเนศวิสารชันหรือวันส่งพระพิฆเนศกลับสู่สวงสวรรค์
ตัวพี่อนันต์เองเคยมีโอกาสไปเทศกาลนี้ที่อินเดียด้วย
ก็ไปก่อนที่จะปีนั้นนะไปปุ๊บแล้วก็เกิดโควิดเลย ช่วงโควิดคือช่วงที่พี่ดังพีคมาก ก็คือไปขอเสร็จปุ๊บก็คือกลับมาก็คือรายการออนไลน์ก็ปังไปทำอะไรก็มีชื่อเสียงคือขอมาเราได้หมดแล้วปาฏิหาริย์ตอนที่ไปงานคเณศจตุรถีคือไปกันห้าคนแล้วคนเป็นล้านแล้วหลงอธิษฐานว่าถ้า ถ้ามาครั้งนี้เราขอเจอห้าคนที่ไปด้วยกันหมดเนี่ยภายในห้านาทีนี้เราจะเชื่อว่าพระพิฆเนศเนี่ยมีจริง ภายในห้านาทีเดินไปเดินมาเจอกันหมดเลย
จริงป่ะ
หลังจากวันนั้นไม่เคยไม่มีคำว่าไม่เชื่อพระพิฆเนศเลยเชื่อแบบไม่มีข้อสงสัย
คุณเมย่าล่ะฮะมีไหมฮะ
ก็แม่นี่แหละค่ะเป็นคนพาไป
อ๋อหนูไปด้วย
ใช่พาไปที่มุมไบแต่ไม่ได้ไปงานคเณศจตุรถีนะคะ
ไปไหว้
ไปไหว้ตอนแรกหนูโนเนมนะพอกลับมาปุ๊บก็แบบ
ก็ปังเนาะ
ก็ปังแบบงงๆเลยแม่
ก็ได้ไปออกกับแม่ไง
กับแม่
ทุกครั้งทุกคนนะเวลาไปไหว้ทีไรขอได้บอกกับแม่ตลอด
ขอยังไงอ่ะ
ขอเรื่องอะไรบ้าง
ขอให้ดังขอให้รวยขอให้ประสบความสำเร็จแบบไร้อุปสรรค
ใช่
และคือคำว่าไร้อุปสรรคก็คือได้มาแบบเหมือนฟลุกอะค่ะคือแบบคิดปุ๊บได้คิดปุ๊บได้คิดปุ๊บได้
มีความเชื่อว่าพระพิฆเนศปรากฏมาเองในในในโลกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง นิมนต์นิมนต์ท่านมาอยู่บ้านเรา และเราเราต้องบูชาเหมือนแบบท่านเป็นญาติของเรา
ในปีนี้สมาคมวิศวะฮินดูปาริชาติแห่งประเทศไทยได้จัดเทศกาลคเณศจตุรถีครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นเพื่อร่วมเฉลิมฉลองวันคล้ายวันประสูติขององค์พระพิฆเนศ มีการถวายเครื่องสังเวย ห้าสิบหก อย่างตามหลักศาสนาฮินดู พิธีบูชาไฟหรืออารตีและการรับของถวายจากองค์พระพิฆเนศเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตพร้อมเปิดโอกาสให้ผู้นับถือศรัทธาได้เข้าร่วมสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
สวัสดีคุณนิกค่ะ
สวัสดีครับ
งานวันนี้ใหญ่โตมากอยากทราบว่าทำไมถึงได้มีการรวมตัวกันมากมายขนาดนี้คะ
คืองานนี้เราจัดหลัง สาม ปีครับหลังจากโควิดครับครั้งที่เราจัดในปี สองพันสิบเก้า ครับคือ ตอนนี้ ปัจจุบันคนไทยเริ่มไหว้พระพิฆเนศเยอะขึ้นครับคือนับถือเยอะขึ้นมีศรัทธาเยอะขึ้น
ทราบมาว่าองค์นี้มาจากอินเดียด้วย
ใช่ครับมาโดยเฉพาะเลยครับองค์นี้นำเข้ามาทำด้วยดินครับ
ของจริงๆที่จะลอยน้ำได้จะต้องทำมาจากดินเท่านั้น
ดินเท่านั้นครับคือ พิธีนี้คือว่าเราพระพิฆเนศมาเอาสิ่งดีๆเข้ามาในบ้านเราก็ไปลอยน้ำครับ
ทำไมเราถึงต้องไปลอยน้ำครับ
เราชวนพระพิฆเนศมาจากสวรรค์ครับแต่ว่าเราเก็บเขาตลอดไม่ได้ให้เขาไปกลับบ้านครับ
เอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์อุ๋ยนะครับถ้าสายเทพหรือสายพระพิฆเนศเนี่ยโดยตรงต้องอาจารย์ท่านนี้เลยสวัสดีครับอาจารย์อุ๋ยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ อาจารย์อุ๋ยครับมีความเลื่อมใสในพระพิฆเนศมานานหรือยังฮะ
ตั้งแต่เด็ก นะคะอาจารย์จะนับถือองค์พระพิฆเนศตอนเป็นเด็กเนี่ยเราขออะไรมันขอยากเหลือเกินมีความรู้สึกว่าท่านมาเข้าฝันเรา เราก็เลยเฮ้ยเดี๋ยวเราลองขอท่านดูปรากฏว่า ท่านก็มาสอนอาจารย์ดูดวง ในความฝัน
อ๋อหมายถึงว่าอาจารย์มีทักษะในการดูดวงเพราะพระพิฆเนศ
เพราะองค์เทพเป็นสื่อให้อาจารย์อ่านไพ่และสื่อกับท่านว่าท่านต้องการอะไร
โอ้
ค่ะ
เพราะว่าหนูว่าก็เป็นคนที่ศรัทธาในองค์พ่อมากแต่หนูว่ายังไม่รู้เลยว่าการไหว้ที่ถูกต้องเทคนิคที่มันแบบเป๊ะไหว้แล้วรวยเลยมันเป็นยังไงคะ
หนึ่งคุณต้องมีใจที่ศรัทธามีความเชื่อในองค์พระองค์ท่านสองคือเตรียมนมเปรี้ยวน้ำอ้อย ขนมราดูโมทากะ เนื้อสัตว์ห้ามทำถวายพระองค์ถ้าใครนะคะอยากจะขอพรองค์พระพิฆเนศนะคะให้ขอพรวันพุธนะคะเวลา เก้าโมงเก้านาทีนะคะพระองค์ทรงลงมาแล้วก็ ถวายของที่พระองค์ทรงโปรดนะคะ สวดมนต์ร้อยแปดจบโอมกันกัลปะไตนะมหาร้อยแปดครั้งเรียกชื่อพระองค์ขอเรื่องเดียวย้ำๆนะคะอย่าขอแบบจับฉ่ายลองดูนะคะใครที่ใช้ใจมีความเชื่อมีความศรัทธาห้ามรองเด็ดขาดนะคะแล้วคุณจะได้พร
เดี๋ยวหนูอยากให้แบบช้าๆอีกสักรอบได้ไหมคะ
โอมกันกัลปะไตนะมหาร้อยแปดครั้งแล้วลูกจะได้ปาฏิหาริย์
วันนี้เราจะมูถ้าสมมติอยากจะพูดพาดาราคนหนึ่งในวงการบันเทิงไปมู หนูเป็นคนแรก เพราะตอนแรกชีวิตของนางกำลังจะไปเป็นดาราอันดับต้นๆที่จะไปประเทศจีนนางดังที่ประเทศจีนมาก แต่นางต้องกลับมาฮะ
เคยคิดเลยอะว่าอยู่ดีๆมันแบบไม่ไม่ได้ล่ำลากันอะมัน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 แบบตอนนั้นมันพูดไม่ออกเลย
เป็นปีที่รุ่งมากๆเลยนะปีนั้นนะ
ใช่ค่ะมันกำลังจะพีคช่วงนั้นแบบไปจีนบ่อยไปคือไปไปอยู่แล้วทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ
ไปโชว์ตัวที่เมืองจีนทุกอาทิตย์ หลังจากนั้นปุ๊บกำลังใจหนูไม่เหลือเลย
วันหนึ่งมันแบบมันโลกมันแตกอะค่ะมันแบบโลกมันสลายไปเลยอะ
เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเรา พานางไปมู
ขอบคุณค่ะ
ขนมลาดูโมทกะเป็นขนมที่ทำจากแป้งถั่วลูกไก่น้ำตาลมะพร้าวปั้นเป็นทรงจีบยอดแหลมคล้ายขนมจีบไทยมีหลายสีและเป็นขนมที่องค์มหาเทพพิฆเนศทรงโปรดเป็นพิเศษ
ทำไมอยู่ดีๆทำขนมเหล่านี้อยากจะทำถวายพระพิฆเนศ
เพราะว่าหนูได้รับปาฏิหาริย์ค่ะได้รับปาฏิหาริย์ตลอดชีวิตของหนูนี่หนูกล้าพูดได้เลยว่าพระองค์เป็นคนประทานพรให้ค่ะแล้วเราก็อยากจะตอบแทนท่านโดยการจะปั้นขนมเนี่ยค่ะถวายท่านก็เลยเป็นที่มาของร้านโอบลาดูโมดะค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนทำต้องให้น้องปฏิบัติ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
หมายถึงขนมที่ทำถวายพระพิฆเนศเนี่ยหนึ่งช่วงที่จะปั้นขนมห้ามกินเนื้อสัตว์
ใช่ค่ะ
สองถ้าสมมติแบบว่ามีรอบเดือนห้ามทำขนมโดยเด็ดขาด
แล้วเวลาปั้นหนูก็สวดมนต์
ใช่ค่ะ
หนูเคยมีปาฏิหาริย์อะไรที่เกี่ยวกับพระพิฆเนศบ้างลูก
เออปาฏิหาริย์ที่มากที่สุดในชีวิตของหนูนะคะก็คือการที่ขอพรซื้อบ้านได้ค่ะมูลค่าสิบล้านซึ่งจริงๆปกติหนูอะค่ะท่าน
มาสองปีไม่ผ่าน
ภายในสามวันหลังจากที่หนูขอค่ะหนูได้รับปาฏิหาริย์ค่ะก็เลยนำถนนถวายค่ะเป็นสิ่งเดียวที่หนูสามารถตอบแทนท่านได้
ปั้นจากตำนานปั้นจากความฝัน
ทำให้ท่านได้แค่นี้ท่านจะไปอยู่ที่ไหนท่านต้องไปเอง
สนับสนุนโดยสะสมเงินลงทุนกับ อาร์ เอ็ม เอฟ และ เอส เอส เอฟ จาก บี บี แอล เอ เอ็ม